อุ้ย อีเหี้ย อุ้ยเย็ดเค อุ้ยเท่จัด อุ้ย เสียดายนะมีซับไทยเนาะ อันนี้พวกมาจากสวรรค์ชัวร์เลย โดนขับไล่เหรอ
My master. Safe. The scriptures sound.
อ่านไม่ ออกเจ็ดเค
All I ever wanted was a life in my mountain,
ใครได้แปลหน่อยดิ
free from you and your so-called merits. Those high above don't trust me. I understand that.
เสียงจีนเหรอ เจ้าเสียงจีนจริงเหรออ่านไม่ออกกันดิ ไอ้เหี้ย
And they send you and those knuckleheads to threaten me. To obey and serve once more. <laughs> I understand that too. But what I don't understand is...
ข้าน่ะลิงลพบุรี
You bastards killing my kind!
ข้าจะคิว พวกเจ้าให้หมด ใช่เหรอเสียงจีนมันกว่าได้ เดี๋ยวเอาเสียงจีนให้ ไปจีนซะแล้วไอ้เหี้ย เชี่ยหมาเทพ ไอสัตว์หมาเทพ อุ้ย หมาถือดาบ
Stay back! Stupid dog!
กลับมาไอหมา
Mark this.
เชี่ย เท่ จังวะ
He's not just any monkey.
ไอลิงลพบุรีตัวนี้อะนะ
He's a monkey of merit. A monkey was made Buddha once. None other than me can challenge him to a duel.
เชี่ยภาพแม่ งดีเนาะ เชี่ยภาพแม่งดีมากอะ
Look, monkey.
อย่างกับดูหนังแล้วทำไมไม่ทำหนัง
I don't make a habit of fighting someone I've bested before.
วะ แต่เกมมันขายดีกว่าจริงๆอะ
<sighs> Here's my offer. If you lose, I'll take you to the Celestial Court. They will stay and level your mountain. But if I lose, I shall certainly take revenge, and they will level your mountain nonetheless.
มันบอกว่าไอ้ลิงตัว เนี้ยชอบขโมยของเขาไปทั่วเลย ไปขโมยกางเกงในของเมียยักษ์
How tragic would that be, huh?
แกนี่มัน สุดยอดจริงๆเอากางเกงในไปใส่หัวคนอื่นเขา
You are one of the court. We don't need to resort to violence. How about you bend the knees, admit the wrong,
ฉันบอกแกแล้วฉันให้ขโมย ได้
and we can put this behind us.
แต่แกก็ต้องอย่าให้โดนจับได้เหมือนกัน
<laughs> All these years.
กางเกงในมันสกปรกมาก เลย อ่ะ
Except for that pig.
ฉันแค่ ขโมยเอาไปเล่นเฉย
You're the one who talks the tallest tales. Good. I am entertained. Speaking of entertainment,
ๆแต่มันก็สนุกดี
wouldn't it be fun if I pluck your extra eye out for my snack and allow you to keep the other two?
ทำให้พวก แกหัวร้อน ได้อะ
Because I'd hate to let you miss how I'll slaughter each mongrel of the court.
แต่ฉัน ไม่ได้ไปทำอะไรลามกเลยนะ สักนิดนึง
Those below, those above, and that black mutt of yours.
เมียแกขี้เหม็น มากอ่ะแกรู้หรือเปล่าอ่ะ
Come at me, all of you.
เฮ้ยกูได้สู้เหรอเนี่ย
They gave you many chances,
โอ้โจ
yet you spurned
อาจารย์ว่าใช่โอ้ยโจโจจ้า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 อ้าวว้าวโจ ว้าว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  ว้าว โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โจโอ้โจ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 โอ้แม่งตีแม่งปุ๊บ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 โอ้โจโจโอ้ โอ้โจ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  ว้าว โอ้โจโจโจวุบ อุ้ย อุ้ย วู้ วู้วู้โจวู้ วู้ ว้าจ้าจ้าโอ้ อุ้ย อืม อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ยอ๋อเป็นหิน เฮ้ย ไอ้เชี่ยโคตรมัน โอ้เชี่ยเฮ้ย อุ้ยมึงเท่ขนาดนี้เลยเหรอ
The victorious fighting Buddha. Have you any idea how many would give their everything for immortality?
ใจเก่ง เหมือนกันนี่หว่าไอ้ลิง แก่
Immortality? <laughs> For that word,
เฮ้ยเดี๋ยวลองภาค จีน
all realms and beings have ruined themselves.
อุ้ย โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนแทงท้องเออ โอ้ย เอ้ยไอ้ห่า ว้า ว้าโอ้ย โอ้ยลิงกังลิงกังใช้ท่าโอ้โอ้ มาดิสัตว์มาดิมาดิไอ้เหี้ยมาดิ อันนี้ท่าอะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทำเพื่ออะไรอ่ะ โอ๊ย ไอ้เหี้ยแม่งรับได้หมดเลยวะ เชี่ยแม่งตีได้หมด อุ้ยลืมหลบ อ๋อไอ้เหี้ยมันไอ้นี่ได้ไอ้สัตว์กูลืมดู มันไอ้นี่ได้นี่หว่า ทุบหัวหนึ่งทีปุ๊บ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  ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยเหี้ยใช้ท่าได้ด้วย อุ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะโอ้ยอะไรอะเออเออเออโอ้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 เหี้ยอะไรอะ
Celestial might is with me!
ตีหัวแตกไอ้สัตว์มาดิเหี้ยกองทัพลิงกูกระถางเงาพันล่าง โอ้ยอุ้ย เอ้าไอ้เหี้ยคาซีน โอ้ยเหี้ยบินสู้กัน เหี้ยเฮ้ย แม่งบินสู้กัน โอ้โหภาพแม่ง ของแท้ว่ะ โอ้โหเหี้ยทหารกระเด็นยักษ์กระเด็นไอ้เหี้ยกระเด็นหมดไอ้สัตว์ อ๋อเป็นหิน โอ้โหโดนลุมสุดท้ายโดนลุมไอ้เหี้ย
Foul monkey! Taste my axe!
เย็ดเค เอ้า กูตกสวรรค์แล้วเนี่ย โอ้ยเฮียแม่งลงไปพื้นข้างล่างเลย ภูเขาพังเลยสัตว์
Brat! You call that a duel?
แกโมโหกางเกงในที่ฉันขโมยกางเกงในไปเหรอ
The gleam's dazzling.
ไอ้พวก ยักษ์
Fight me in the woods if you have the guts.
แกรู้เปล่าว่าขี้ของเมียแกโคตรเหม็นเลยไปแล้วแล้วกันนะ บ๊ายบาย ไอ้เหี้ยฉันโดนควบคุมโอ้ไม่ฉันโดนควบคุมอ๋อปวดหัว โอ้ยหัวจะแตก โอ้ยหัวฉันแค่ขโมยเกงในเอง ทำไมโกรธขนาดนี้ล่ะ เออ ไม่ ปัญญาอ่อนจัด กูได้แต่กลายเป็นหินตอนนี้
And so ends the last tale of Sun Wukong, a hero who treasured his freedom
ผ่านไป นับ พันปีหมื่น ปี
above all else.
เจ้าลิงตัวนี้ก็ยังบาดเจ็บอยู่
Buddhahood he attained, yes, but
โดนขับไล่ ลงมาจากสวรรค์
cumbersome he found the celestial rules, for he yearned to come back
ข้อหา ขโมยกางเกงในเหล่ายักษ์นั้น
and to revel in the simple joys with us.
และเขาก็ยังปากดีบอกว่า กางเกงในนั้นขี้เลอะเต็มไปหมด
Little did he know, his choice to forgo the life above
เวลาผ่านไปเรื่อยเขาก็เป็น
only fueled their mistrust.
หิน และเขาก็เสียความทรงจำ และพระสังทางจัง ก็มาช่วยเขา
<sighs> This stone has stood for countless days on the mountain.
อ้าว
My youth,
ลิงแก
they said that his remains lie within it.
่ ผู้เฒ่าลิง
Unbegotten, undying, such is the nature of a stone monkey. Though his body was broken,
ตอนนี้เวลาก็ผ่านมานานแล้ว
his spirit endures.
ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์โดนอุกกาบาตลงมา
Into six relics he turned, and separately they escaped, choosing to stay hidden.
พวกเราก็ กลายพันธุ์มีสมอง ขึ้นเรื่อยๆ แต่มี เทพเจ้าลิงตัวหนึ่งที่ถูกขับไล่ตกมาสวรรค์ ผมแปลได้แค่นี้นะครับ
Those are the six senses of the great sage. Yet no one has ever seen them. Not in centuries.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งอันนี้คนที่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษแล้วมีคนที่เข้าใจ ภาษาอังกฤษ
I am old now. Venture through all the lands I cannot.
กูไปฟังพี่เบก่อนดีกว่าไหมสักรอบหนึ่งเอาไหม ไอ้เหี้ยกูงงว่ะกูไปฟังก่อนเล่นดีกว่าปะ
Yet among you,
พี่เบเขาแปลได้ว่ะ
there might be one who is destined.
ก่อนที่กูจะ ไอ้นี่กูก็ย้อนกลับไปดูพี่เบแกดูพี่เบแปลดีกว่า
One which will recover
ว่าลิงกูเนี่ยเป็นเหี้ยอะไร กันแน่ตอนเนี้ย
all his scattered relics.
ลิงตัวนั้นลิงที่ตกสวรรค์หรือว่า ลูกลิง
And upon the return of the relics to Mount Tuaguo, he may yet
กันแน่ เดี๋ยวก่อนเล่นเดี๋
rise again.
ยวผมไปฟังพี่เบในเรื่องมันงงว่ะ คือถ้าดูจากภาพคือลิงเราอะตกสวรรค์มาแล้วทำไมเรากลายเป็นลิงหนุ่มได้ มันคนละลิงกันนะดิ เดี๋ยวต้องไปดู มีแชทคนไหนผมจ้าง 2,000 มาแปลให้ผมโดยเฉพาะเวลาผมเล่นมีไหมเข้า TS มาเดี๋ยวผมแชร์ Discord ให้ เก่งภาษาอังกฤษผมจ้าง 2,000 คนแปล
On the gold bend the toe, life of human are for gold.
มีปะ เข้า TS มา RBZ
Nowhere better than a home.
ขอแปลเป๊ะๆไม่สะดุด
Reach death
เมียผมบอกเมียผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ
ever Huh? Here, you see what bliss my fate
เออว่ะกูให้
Well, well,
shows.
ที่รัก
luck's around the corner.
ที่รัก
Seems like he just fell from a fruit tree here.
Oh, yes. Perfect timing. This peach knew I needed a snack.
มึงมาแปลให้กูได้ปะ กูจ้าง 2,000
มันไม่มีภาษา สวีเดนเหรอ
You sneaky rascal!
มี
Dad fool me!
มีภาษาสวีเดน
I'll make sure you regret it!
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวไปดู แต่เดี๋ยวกูกด stop ไม่ได้อ่ะแป๊บนึงขอเล่นก่อน กันได้ป่ะเนี่ยอุ้ยกันได้ อุ้ย เดี๋ยวนึงนะ แล้วทำไมลิงกูกลายเป็นอย่างเงี้ยกูตั้งค่าลิงไม่ได้เหรอ ซาว ไหนวะที่รักนี่นะ
อังกฤษนี่ไง
เอาภาษาจีน มันเป็นภาษาจีนภาษาอ๋อสวีเดนมันต้องมันมีแค่สองภาษาแต่มัน
ไม่อันนี้เสียงนี่ text อยู่นี่
เทคกดไม่ได้อะ ทำไมอันนี้อะไรอะ
อืม มันบอกว่า
เออ
เขาจะใส่
แค่ต้องกด Control
มาที่อันนี้คือว่าพี่เล่นแล้วนะ
เอา เราต้องพร้อมกันดิ
เออไม่ตอนนี้เทคกูเปลี่ยนไม่ได้ว่ะไอภาษาอะ มันต้องกดอะไรวะ
ทำไมอ่ะ
ต้องไปที่ title
เทคก็ภาษาอังกฤษก็ถูกแล้วแล้วเสียงก็เป็นจีนนี่
ไม่กูจะเอาเป็นภาษาสวีเดนกูจะให้เมียมานั่งแปลให้กู
โอ้โห ไม่มันปรับไม่ได้แล้วนี่
ใช่เหรอ
เออมันปรับไม่ได้แล้วพี่ยุดไปตั้งแต่แรกอ่ะพี่ต้องไอ้นี่ default ทั้งหมดอ่ะแป๊บนึงนี้ มันจะมีค่า default อ่ะ
แล้วทำไมลิงกูไม่เป็นหัวสีขาวอ่ะ
อ่ะแล้วลิงใครเป็นหัวสีขาวอ่ะ
อ๋อมันตั้งไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ พร้อมยัง
เอ้ยเดี๋ยวมึงอธิบายเนื้อเรื่องก่อนดิว่าลิงตัวเนี้ยมันคนละตัวกับไอ้ที่มันตกมาจากสวรรค์
ใช่คนละตัวอันนี้คือลิงวัยรุ่น
ใช่ใช่
เพื่อจะออกไปตามหา วิธีปลดผนึก
อ๋อของและไอ้นั่นคือ
ของการจองจำ
ลีวีรบุรุษของลิงเราเหรอ
ซุนหงอคงเออเนี่ยไอวีรบุรุษมันก็คือซุนหงอคงไง
อ่า และลิงเราชื่ออะไรตอนเนี้ย
เออ ไม่รู้มันก็
ไม่รู้มันไม่มีใครรู้เพราะว่า
อ๋อ
มันเป็นลูกหลานนี่แหละ
มันคือ ไอ้ข่าวตอนแรกมันคือข่าวที่กำเนิดหงอคงไง
อ่าอ่าอ่า get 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 get
คือหงอคงเกิดมาจากไอ้หินดินฟ้ามันก็คือหินก้อนนั้นแหละไอ้หินที่มันเป็น
อ๋อ
ใช่ใช่แต่เขาบอกว่าตัวละครตัวนี้ยังไม่รู้ว่ามันคือหงอเออลิงตัวไหนไอ้ที่เป็นพระเอกในเรื่องไอ้ Black Myth เนี่ย
อ่า
เอายังพร้อมยัง
เอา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 เด
ประมาณนั้น
อ่ะสามเอาเรื่องนะขอปิดอันนี้เข้าเกมก่อน มา